พร้อมด้วย น้องโตโต้อภิวันและน้องโบรลุงจรัส
โอ้ โต้บอกยิ่งหนักเลย
ทำไม
กรี๊ดจะสนั่น
โอ้เหรอ
เดี๋ยวผมจะไปนะ
ไปไหนล่ะ
ไปโกลเด้นซอง
มันตีทันสมัยมีไวโอเลตด้วยแต่ไม่ดัง
นำชาลี กันหา มาฝากไว้ มาสีจะไป สอกหา พลาพร ท่านกันหา ถวายบังคมเพคะพระทูลกระหม่อม ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพ่อ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เจริญพรเถิดพระนางมัทรี
เจริญพรด้วย
แม่กันหา
ขอไมค์สักตัว
พ่อชาลี พระนางมัทรีเอ๋ย
เพคะ
ฉะไหนวันนี้ จึงพาสองกุมาร มาเข้าเฝ้าโดยสายถึงการนี้เล่า
สายอะไรมืดตื้อ
พระพุทธเจ้าค่ะ ได้โปรดกระหม่อมฉันด้วย จงช่วยเผื่อแผ่พระบารมีปกเกตลูก เอาน้ำพระทัยพันผูก ตัดประภาส เรียกหาให้เล่นใกล้ๆพระบาทา เพราะสองกุมาลายังอ่อนแอ ครั้นเมื่อพัดอกแม่อยู่แต่เพียงลำพัง ก็จ้องแต่จะโลดโผน เที่ยวโจรเล่นไปตามประสาสัตว์ โดยไม่รู้ภัยพิบัติจะมาเบียดเบียนเมื่อเวลาใด เมื่อยามที่หม่อมฉันต้องออกป่าทุกคราวครั้ง ขอจงช่วยระวังภัยที่จะมี ได้เพราะเหตุแก่มัสีแม่เพื่อนยากด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงดอก สองกุมารนี้ ก็เป็นดังแก้วตาและดวงใจของเราพระเวสสันดร เจ้ามีหน้าที่อะไรที่ต้องทำ เจ้าจงรีบไปเถิด
เพคะ หม่อมฉันจะออกป่าหาผลไม้ในเวลานี้ แต่ว่าขอสั่งเสียลูกสัก 2-3 นาทีนะเพคะ
เชิญเถิด
ถ้าเกิดใครอยู่ขยาใส่ไอกระเป๋าของทาง
ครับ
ถ้าเกิดใครจะให้พระเวสสันดร
รับกับมือได้เลย
โอ้โห นี่กะไม่ผ่านใครเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้อันนี้
ไม่มีพ่อค้าคนกลางนะ
ไม่มี หรือว่าอะไรแล้วอะไรนะตรงๆอะไรนะ อะไรตรงๆอะไรนะ
อะไรตรง
ฮะ เอ้าไม่ได้นัดดิ
ขายตรง
ขายตรงระบบขายตรงซื้อตรง
ขายตรงเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าไม่สะดวกพกเงินสดมา
จ้ะ
พระเวสสันดรมี QR code ให้โอนได้
ว้าว
เจ้าค่ะ
ทันสมัย ดีมากดีมาก
พระเวสสันดรมี QR code
ครับ
พระเขามีพร้อมเพย์ไหมโยม
ไอ้ ไปอยู่ด้วยกันเลยไป
ตาย
เดี๋ยว
เราอย่าเรียกเขา
แต่ว่ากันส่วนกันหาชาลีเขามีรับคนละครึ่งด้วยเจ้าค่ะ
ผมไม่รับคนละครึ่งผมรับเต็มๆคนเดียว
เดี๋ยวก่อน
เขาร่วมโครงการ
อะไร
เราต้องมีรายอัญชลี
เจ้าค่ะ
เราก็นึกว่างกแต่ลิเก
เจ้าค่ะ
พระก็งกนะคะ
นี่ผู้สาห์ไม่พูดแล้วนะมันเหมารวมอีก
โทษองค์การ
นี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพระไม่ได้งกหรอก
ไม่งกแล้วจะพูดว่าอะไรเลยนะคะ
ทำไม
อยากได้ ให้มันต่างกันไหม
เขาเรียกว่าชี้ทางบุญ
อย่างนั้นเนี่ยผมจะอยากจะพูดอย่างนั้นจะพูดไม่ถูก
ลา
เรื่องคำพูดไม่ค่อยเป็นเขา
ชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสาร
ชี้ทางพระนฤพาน
ชี้ทางออก
ให้พ้นโศกวิโยคภัย
โอ้ยพระคุณเลยทั้งสองคนทั้งสามคนนี้ดูท่าทางจะไปเป็นโฆษกงานฝั่งลูกนิมิตกันเลยปะ จัดทีมแล้วพวกแก
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมเอาจันเทพเป็นหัวหน้า
ปิดนิมิตลูกทิศบูรพา
พอแล้ว เดี๋ยวจะเดินอ่ะมาตีว่า
ไม่มีรายชื่อเดี๋ยวมาจะร้อง
แต่อวยพรแล้วก็เดินไปลาหาญาติพี่น้องเป็นผลไม้มงคลให้โยมนะ